วัสดีครับ ผมมี รีวิวมาตื่นเต้นแล้วนะครับ นี่ผมสั่งมาจาก Lazada พอจะมีอะไรให้ดู ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ ไปดูกันเลยปึ้ง นี่คือโดรน คือโดรน T11S นะครับ นี่คือโดรนของใน ครับ ซึ่งเขาอยู่ในจังหวัดภูเก็ตนะครับ แต่ว่า เขามาส่งจากไกลตรงพังงา นะครับ ใน ตั้งแต่ 29 ธันวาคม 30 ธันวาคมนะครับ อันนี้ผมวันที่ 30 แล้วนะครับ เดี๋ยวผมดูโดรนนะครับ ผมสงสัยว่าไอ้ โดรนเนี้ยผมมันแตกเกิน <laughs> มันแตกนะครับ เพราะว่าผมเปิดปั๊บผมว่ามันเห็นแตกอยู่เลยนะ นี่เห็นไหม แตกอยู่เลยนะครับ แตก แต่ว่าก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ เมื่อกี้ เพิ่งเมื่อกี้เนี่ยผมเล่นอยู่ ผมก็เล่นได้นะครับ แต่ว่า ปุ่มตรงนี้ นี่เดี๋ยวผมจะมารีวิวรีโมทก่อนนะครับ นี่คือรีโมทของโดรน นี่คือ แล้วก็เดี๋ยวผมลงข้างล่างก่อนนะ นี่คือรีโมทของโดรนนะครับ ซึ่งอันนี้รีโมทของโดรนเนี่ย เขาจะประกอบด้วย ไอเส้นสัญญาณด้วย เดี๋ยวผม แกะก่อนนะ แกะแบบนี้ เดี๋ยวผมแกะก่อนนะ อึ๊บ อึ๊บ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วปุ่มนี้ และอันนี้เป็น control นะครับ control อันนี้ปุ่มขึ้นลงนะครับ อันนี้ปุ่มพอขึ้นปุ๊บ แล้วก็มันจะ บินขึ้นนะครับ ถ้าเราบินลง โดรนเนี่ยมันจะลงทันที แต่คันโยกอันนี้ เนี่ยมันจะหันไปได้ ดีเดินหน้า ดีเดินหลัง เดินขวาเดินซ้าย และถ้าโดรนนี้ ผมกดวิโยกทางซ้ายใช่ไหม เนี่ยโดรนนี้เนี่ยมันจะหันไปทางซ้าย แล้วถ้าโดรนอยู่ตรง ขวาตรงนี้ โดรนเนี่ยเราจะหันไปทางขวาเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าผม กดเดินหน้าเนี่ย โดรนจะเดินหน้าไปทันทีนะครับ แล้วถ้าเดินหลังผมจะเดินหลังไปทันทีนะครับ นี่มันเดินลงไปทันทีเลยนะครับ แต่ถ้าตัวแบบนี้ ก็คือเดินขึ้นเนี่ย โดรนจะขึ้นทันทีเลยนะโดรนขึ้นทันที เนี่ย โดรนแบบเนี้ย จะโดนเนี่ยมันจะขึ้นทันทีเลยนะครับ แต่ถ้าผม กดลงเนี่ยโดรนจะลงทันทีเลยนะครับ ไอ้นี่เรามาชมรีวิวของ ไอ้ปุ่มเล็กๆนะครับข้างๆกับไอ้รีโมทนะครับ control นะครับ อันนี้คนที่บอกว่าจอดลงจอดลงนะครับเขาจะลงจอดอัตโนมัติ ถ้าผมกดปุ่ม ตรงเนี้ย ตรงโดรนเนี่ยมันจะ auto ลงนะครับ ผมกดไปดูแล้ว แต่เนี่ย stop ลงนะครับ แต่ถ้าผมกดที่นี่ปุ่ม โดรนเนี่ยมันจะขึ้น auto เป็นอัตโนมัติเลยนะครับ แต่ถ้าผม นี่คือปุ่มของ โดรนของบินข้าง auto นะครับ อันนี้เป็นปุ่มหยุด อันนี้ปุ่ม ทิศหลงทางนะครับ เนี่ยพอผมกดปุ๊บ แสงเนี่ยมันจะกระพริบกระพริบตรงข้างล่างนะครับ เห็นไหมใต้ท้อง ตรงนี้ แต่ถ้าผม กดอันเนี้ยปุ่มมันจะลงถอดทันทีเลยนะครับ เรามารีวิวชมปุ่มอันนี้บ้างนะครับ นี่ก็คือ ตรงนี้ ชี้สอนลงเนี่ยก็คือผม ถ้าโดนมันไปลงไปตรงนี้ ผมก็โดน ไปข้างหลัง แต่มันโดนไปข้างหลังโดนก็โดนรีโมทเนี่ยผมจะกดไปตรงนี้ แต่ถ้ามันโดนไปตรงนี้ แล้วไปตรงที่กดรีโมทแบบนี้ ถ้าผมรีโมทแบบนี้ผม ขอโทษนะครับ ถ้ารีโมทแบบนี้ต้องเอานี้ออกแบบนี้ นะครับ นี่ตรงปุ่มตรงนี้ปุ่มตรงนี้นี่เห็นไหมปุ่มตรงนี้อันนี้ที่ไม่พอนะครับ แล้วก็ปุ่มถ้าไปคันโยกไปซ้ายตรงนี้ แล้วให้กดปุ่มตัวนี้ เดี๋ยวผมไม่ให้บินนะครับ เพราะว่า นี่ในนี้ผมลองบินแล้วแต่มันจะชนเอนั้นด้วย เมื่อกี้มันชืดเลยนะ นี่คือ safety โดรนนะครับ safety โดรนแบบนี้ นี่คือปีกของโดรนนะครับ แล้วก็ตัวของโดรนตรงนี้ นี่คือจุดสตาร์ทนะครับ จุดสตาร์ทอยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้ ใต้ท้องจะมีแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ แต่มันไม่มีแบตเตอรี่ครับ ผมเอาไปชาร์จเมื่อวานแล้ว เมื่อวานเมื่อกี้มันชาร์จไม่ได้ เดี๋ยวผม อ่ะ อึ๊บแบบนี้ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ